อธิบดีกรมการแพทย์ยอมรับนะครับว่าเตียงผู้ป่วยหนักเต็มศักยภาพเหลือ 20 เตียง ขณะที่เตียงผู้ป่วยสีเหลืองเหลือ 300 เตียง สีเขียวก็เริ่มตึงครับต้องปรับแผน โดยศบคกทมจะใช้มาตรการ Bubble and Seal ในชุมชน ส่วนสถานดูแลผู้สูงอายุถ้าหากผู้ดูแลติดเชื้อ ก็อาจจะให้ช่วยดูแลผู้สูงอายุไปด้วยก่อนจะส่งต่อโรงพยาบาล สำหรับภาพรวมสถานการณ์เตียงในกรุงเทพและปริมณฑลพบว่าห้อง ICU ความดันลบนั้นว่าง 46 เตียง หอผู้ป่วยวิกฤตที่ดัดแปลงเป็นห้องความดันลบว่าง 68 เตียง และห้อง ICU รวมว่าง 34 เตียง ส่วนเตียงของผู้ป่วยสีเหลืองเหลือเกือบ 2,000 เตียง ขณะที่ Hospitel เหลือ 3,267 เตียง โรงพยาบาลสนามเหลือ 803 เตียง
เราจะทำเป็นโซนเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าในเขตนั้น นะครับมีการทำ nursing home isolation เขตจะเข้าไปดูก่อนว่าคนที่ดูแล ผู้สูงอายุที่ติดเตียงถ้าติดโควิดเนี่ยผู้ดูแลติดเชื้อแล้วก็ช่วยดูกันไปแต่เขายังอาการดีนะเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้ดูแลเท่าที่ผมเคยเข้าไปที่หนึ่งเนี่ยเขาฉีดวัคซีนแล้วเขาก็จะอาการดีถ้าได้มาตรฐานอันหนึ่งก็คือดูแลกันตรงนั้นแหละ แล้วก็ช่วยกันนะครับแล้วก็จะมีหมอนะครับในโรงพยาบาลที่เป็นเราเรียกเป็น primary care ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลกทม นะครับเช่นแถวหนองจอกแถวสามวานี่ก็จะมีอะไรอะโรงพยาบาลผมจำชื่อไม่ได้อยู่2แห่ง นะครับที่เป็น primary care ถ้าเหนือจากนั้นมาพอเป็นสีเหลืองสีแดงถ้ายังมีเตียง refer ได้ก็จะรับ refer กัน
ขณะนี้แนวโน้มผู้ป่วยสีเหลืองกลายเป็นสีแดงเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นและแตะหลักพันทุกวันถ้าหากเป็นเช่นนี้ระบบสาธารณสุขยากที่จะรองรับไหวครับ ขณะเดียวกันก็ได้ปรับให้ยาฟาวิพิราเวียเร็วขึ้นแนะนำให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเอง โฆษกสบคเนี่ยระบุว่าผู้ป่วยโควิด -19 อาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจในกรุงเทพและปริมณฑลเพิ่มขึ้นทุกวันล่าสุด332 คน333 คนมากที่สุดอยู่ในกรุงเทพ210 คนรองลงมาคือสมุทรปราการนนทบุรี น้อยที่สุดอยู่ที่นครปฐมและถ้าหากดู71 จังหวัดที่เหลือนะครับพบว่าผู้ป่วยอาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจ100 คนทำให้ยอดรวมทั่วประเทศมีผู้ป่วยอาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจอยู่433 คนจากผู้ป่วยปอดอักเสบ 1,526 คน ที่ประชุมสบคก็ยอมรับนะครับว่าผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่รอเตียงอาจจะต้องเปิดพื้นที่โรงพยาบาลรองรับในกลุ่มสีแดงอย่างเช่นโมเดลโรงพยาบาลพลังแผ่นดินพร้อมกับให้โจทย์ทางกรุงเทพไปเพิ่ม hospitel ดูแลผู้ป่วยสีเขียวและให้เพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนให้รองรับผู้ป่วยสีแดงและเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์จากสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
โรงพยาบาลยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนมีสถานที่อยู่แล้วสามารถที่จะปรับให้เป็นเครื่องระดับเป็นสีแดงได้ไหมนะครับโดยการ เพิ่มเติมเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งอันนี้จะต้องมีการพูดคุยกันท่านก็ได้มอบให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน โสพลนะครับได้ไปประชุมปรึกษาเพื่อที่จะ ขยายศักยภาพ
ปลัดกรุงเทพมหานครระบุว่าได้ขยายศักยภาพเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งโรงพยาบาลในสังกัดและโรงพยาบาลสนามกว่า 2,700 เตียง ในผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองและเตรียมจะเพิ่มโรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทล
ปัจจุบันนะคะเราก็มีนโยบายให้กับทางสำนักการแพทย์เนี่ยได้ไปพยายามที่จะเพิ่มในส่วนของพื้นที่ที่จะรับผู้ป่วยอีก เราอาจจะมีการประสานกับโรงพยาบาลเอกชน ให้เขาเปิดเป็น hospitel ให้มาก เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่จะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราเองพอพยายามที่จะทำทุกสิ่งเพื่อที่จะรองรับนะคะในกรณีที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเตรียมเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลสนามใน 4 มุมเมืองของกรุงเทพรองรับผู้ป่วยอาการหนักแห่งละ 200 เตียงนะครับนอกจากนี้ก็อาจจะยกระดับศูนย์นิมิตบุตรเพื่อรองรับผู้ป่วยสีเหลืองด้วยส่วนบุคลากรอาจจะสับเปลี่ยนมาจากต่างจังหวัดเพื่อให้โรงพยาบาลหลักได้ดูแลผู้ป่วยหนักได้มากขึ้นครับ